จังหวัดลำปางหลายหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ ลงนาม MOU แก้ปัญหาเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเด็กตกหล่นและออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นายชัชวาล ชัยบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การบูรณาการความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเด็กตกหล่นและออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาระดับจังหวัดที่ห้องประชุมร่มไทร สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน สำนักงานวัฒนธรรม จัดพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างขวัญกำลังใจ และเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติงานวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ที่วัดศรีบุญชู วังไฮ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบหมาย ให้นายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน โดยมีนางสิริรัตน์ โอภาส วัฒนธรรมจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม พ่อเมืองน่านลงพื้นที่ประชุมสรุปความเสียหาย พร้อมหารือแนวทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัย วาตภัย ในเขตพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน วันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ห้องประชุมประชาคมองค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุม อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนายวรวิทย์ อินต๊ะใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน ผู้แทนท้องถิ่น จังหวัดน่าน นายอำเภอเวียงสาประชุมสรุปความเสียหาย พร้อมหารือแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย วาตภัย ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอเวียงสา โดยมีหัวหน้าส่วนอำเภอเวียงสา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ได้รับความเสียหายเข้าร่วมประชุม ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมนายอำเภอเวียงสานำคณะลงตรวจพื้นที่ประสบภัย จังหวัดเชียงรายแถลงผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 67 พร้อมประกาศเข้าสู่ช่วงบริหารจัดการเชื้อเพลิง 1 ถึง 30 พฤษภาคม 67 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการหมอกควันป่าและ PM 2.5 เชียงราย นายพุทธิพงษ์ ศิริมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และพันเอก จักรวี สนิวรยุทธ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย นำหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 ต่อหน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคม และสื่อมวลชน